กลับบ้านไม่ได้ บ้านอยู่มหาชัยเขาปิดจังหวัดไปแล้วจ้า อืม ส่วนแม่มีนปลอดภัยดีนะคะ <laughs> เรามาบันเทิงกันดีกว่านะ นะ ติดโควิดอยู่บ้านนะ อืม โดนกักตัว กักตัวเอง อืม ไปไหนก็ไม่ได้ เสี่ยงหมดพื้นที่ตอนนี้ แต่บางทีก็ ก็ดีนะ เพราะเป็นโควิดใช่ไหม แต่ทุกคนต้องทำประกันนะ ควรจะทำ อืม เพราะมันอยู่ใกล้ตัวเรามาก อืม หนังเคอร์ <laughs> ไหนวันนี้พี่อ้อมเนี่ยโคไม่มีชุดใส่แล้วเห็นนะ เออ โคกลับบ้านไม่ได้แหละ อืม อันนี้เนาะ ดูถึงกำหนดเอาไปส่งบ้าน กลับไม่ได้จ้า บ้านอยู่มหาชัย อีแม่จะขึ้นเหนือก็ไปไม่ได้จ้า อยู่กรุงเทพ วนไป วนไปแล้วก็วนไป อืม เธอกินอย่างนี้เขาก็มองไม่เห็นนะนะโค ก้มหน้าก้มตากินจริง เอ้า โอ้โอ้โอ้ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ แรงไปหน่อย อืม กินคุกกี้อ่ะ อย่า อืม เอาโวยวาย โวยวาย สุด เออ เสียงอะไร ได้ยินเสียงรถหวอตำรวจ ฮัลโหล ขนมไปไหนแล้วอ่ะ ฮะ อยู่นี่ไงขนมอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าโวยวายได้ไหม อืม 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 อ๋อ มันเกี่ยวเล็บ กระโปรงมันเกี่ยวเล็บ อืม ฮัลโหลแม่มีน แม่มีนมาแล้วโค โอ้โหเงยหน้าดูมีนด้วยอ่ะ เออเดี๋ยว ตอนนี้ถามว่าเป็นโควิดไหม คิดว่าใกล้จะเป็นโรคประสาทมากกว่า <laughs> แม่มีนบอกอย่าเอาตัวไม่รอด ตอนนี้ลายล้อมเลยอ่ะ ใช่ไหม อืม ตอนนี้ลายล้อมมีนมากๆเลย แบบเก้าร้อยคนแล้ว เป็นพัน อืม อีแม่ก็ถ้าจะเอาโคไปส่งก็เขาคงไม่ให้เข้าอ่ะ ใช่ไหม ควรทำโควิดกัน <laughs> เออ ดู ดวงแอคโคมันจะได้อยู่ต่อนะ แล้วดิฉันก็ไม่ได้ขึ้นเหนือ อืม ดูอร่อยปะ เนี่ย กินใหญ่เลย จะกลับไปขอ ศูนย์กักคนติดต่ออยู่ปากซอย โอ้ <laughs> โอ้ บ้านไอโคนะคะ มีศูนย์ศูนย์กักกัน เขาเรียกอะไร กักโรค คนที่ติดโรคโควิดอยู่ปากซอย เพราะบ้าน บ้าน <laughs> บ้านโคอยู่มหาชัย อืม โอ้ คนติดเข้ามาเป็นพัน <laughs> ดีจังเลยอ่ะ ดูดิ เออ กลับบ้านก็กลับไม่ได้ อีแม่จะไปขอ ข้าวยายข้าวป้ากิน ก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็มีคนที่ตอนนี้มันมีข่าวผู้หญิงที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ป่ะโอ้มหาชัยสี่พันคนแล้วเหรอ โอ้ เออคือเขาก็ไปไปที่เชียงใหม่แล้วก็ มีครีมบำรุงมือหลอดใหญ่เหลือไหมครีมบำรุงไม่มีอ่ะมีรู้สึกน่าจะมีหลอดเล็กเหลืออยู่อันหรือสองอันเนี่ยแหละนะคะครีมครีม ของตุรกีใช่ไหมอืม มดกำลังเข้าเสื้อเหรอมีมดเหรอ ไหนอ่ะ ไม่มี อืม เห็นนะ วันนี้เป็นสาววันนี้โคเป็นสาว นี่เดี๋ยวนี้เขามีให้ดาวกันด้วยนะ เออเห็นไหมแล้วก็คนเหงาๆแล้วก็มาคุยกันแล้วก็กักตัวกันนะคะออกไปไหนก็ลำบากไทม์ไลน์ล่าสุดก็เป็นช่างติดกล้องวงจรปิด ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยเนี่ยมาแถวแถวบ้านอ่าเอสพลานาดรัชดารัชดาซอยสิบ เออ อ๋อไม่มาเสื้อแม่เหรออันนี้มันไม่ใช่อ่ะมดมันคือมันเหมือนแมลงเม่าอะไรไม่รู้อ่ะอืม มันก็ไม่อยากฆ่ามันอืมเพราะว่าเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ เออแล้วฉันก็ไปไหนไม่ได้นะคะงานอีแม่ก็โดน cancel หมดแล้วอืม นี่ ด้วยความว่าเราก็มานั่งคุยกันเนาะ จะเอาของมาขายก็ไม่รู้จะขายอะไรแล้วอะแต่เองอืมแต่ว่าน้ำมันกุหลาบยังมีนะคะน้ำมันกุหลาบน้ำมันกอกเห็นไหมหน้ายังเงาเด้งอยู่ แต่มันก็ดีอยู่อย่างนะอยู่บ้านไม่ต้องแต่งหน้าแต่งอะไรแต่ปกติก็ไม่ค่อยแต่งแล้วขี้เกียจนะคะอืม โอ้ฮังเลคงใส่ได้แค่หัวหัวยังเข้าไม่ได้เลยฮังเลตัวใหญ่มากนะคะ นี่ครึ่งหนึ่งเนี่ย อืม เนาะ ดูกล้องหน่อยโคกินอย่างเดียวเลยเออโคฮัลโหล เนี่ย อันนี้ก็คือเย็นๆอีแม่ก็จะให้ขนมโคขามคือปกติก็จะกินหญ้าแล้วก็กินอาหารเม็ด เออตอนเย็นก็จะให้ขนมอย่างนี้แล้วก็มานั่งคุยกันนิดหน่อยนะคะอืม ก็ มีมีคน inbox มาถามว่าเลี้ยง prairie dog แล้วโดน prairie dog กัด เออแล้วต้องหาหมอไหม ถ้าไม่ได้อักเสบไม่ได้อะไรก็คือล้างแผลนะคะปกติแล้วก็ใส่ยาซะ อืมมันก็จะหายแต่หายนานหน่อยเพราะว่าฟัน prairie dog อะเขาเรียกอะไรฟันมันยาว อืมแต่ถ้าใครเลี้ยงกับแมวกับหมาอะไรนี้ก็อาจจะมีเชื้อสุนัขบ้าได้นะคะก็สังเกตแผลถ้ามันมีการบวมแดงอักเสบก็อาจจะต้องไปหาหมอ นะแต่เท่าประสบการณ์อีแม่เคยโดนกัดมาเนี่ยจริงๆ prairie dog ไม่มีเชื้อสุนัขบ้านะคะก็ไม่เป็นอะไร อืม นี่แป๊บๆก็เข้าปีใหม่แล้วนะคะ prairie dog รุ่นใหม่ ก็กำลังจะเข้ามา แล้วโอ้เร็วเนาะปีปีหนึ่งเองอ่ะอืม นั่นแหละ เขาก็จะอีกไม่นานเขาคงเริ่มเปิดจองกันน่ะแต่โควิดปีที่แล้วก็เข้ามาแบบนี้ก็คือ Prairie Dog เนี่ยปกติเข้าช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยเขาก็เลื่อนออกไปเนาะเออปีนี้ไม่รู้อีแม่ก็ไม่รู้ยังไงนะแต่อย่างที่บอกนะคะใครอยากเลี้ยงก็ไปศึกษาข้อมูลดูก่อน อืมแต่เท่าที่เห็นเนี่ย Prairie Dog ส่วนใหญ่จะมีอายุเฉลี่ยอยู่ประมาณหกปีเท่าที่เห็นนะ อืม ใช่ Prairie Dog ราคาอยู่ประมาณ หกพัน ค่ะ หกพัน หกพันห้า อืม นี่ก็กินอย่างเดียวเลย จริงๆเลี้ยง Prairie Dog ไม่ได้ยากนะแต่เราก็ต้องมีเวลา อืมก็กินหญ้ากินอาหารเม็ดในเรื่องของอาหารแค่นั้นเองแล้วก็ใส่ใจกันหน่อยนะคะอืมใส่ใจก็คือ อยากให้เชื่องอยากให้อะไรมันก็คืออยู่ที่คนดูคนเลี้ยงนั่นแหละนะจ๊ะอืมมันก็เหมือนกับเราเลี้ยงหมา เออเราอยากให้หมาเชื่องหมาสวัสดีเป็นเราก็ต้องสอนนะต้องมีเวลาให้ไม่ใช่อยู่แต่ในกรง อย่างเดียวนะจ๊ะอืม นี่ ตอนนี้ก็หลายๆที่ก็ปิด เออสนุกสนานมากเลยกับชีวิตช่วงนี้นะคะ ชีวิตดีมากเลยค่ะตอนนี้ ดีดีนะที่ยังไม่ตาย ใช่ Prairie Dog จะอายุสั้นกว่ากระรอกเยอะ กระรอกนี่มีแบบว่าได้ถึงสิบกว่าปีเลยมะขามนี่ก็ อู้มะขามเจ็ดขวบแหละ อืม เลี้ยงมามาพร้อมๆกับพี่ฮังแหละพี่ฮังไปก่อนพี่ฮังหกขวบอืม มีโคน่ารักมันมานั่งกินอยู่เนี่ยมากินใกล้ๆไปเขาจะได้เห็นเนี่ยเอออืม นั่นแหละ อืมถามว่าแก้เหงาได้ดีไหมก็ดีอ่ะช่วงเนี้ย รู้จะคุยกับใครอืม ดู โคก็กินไป ก็มีโคกับขามนะคะอยู่เป็นเพื่อน ไม่อยากให้ดูตูดจังเลย หันตูดหน่อย ตูดเบ้อเร่อเลย อานาใหญ่ไหม <laughs> บางทีก็ คิดว่าเราน่าจะเป็นโรคประสาทมากกว่าเป็นบ้านะคะเพราะว่ากับคนที่เคยทำงานทุกวันไม่เคยอยู่บ้านเราจะต้องให้เรามาอยู่สภาพนี้ เออพอเริ่มจะมีงานเริ่มอะไรจะมีดีๆเข้ามาเราก็มาเจอกับ อะไรอีกเหมือนกำลังจะลุกได้แล้วโดนกระทืบซ้ำ <laughs> อ่ะหันหลังละหันหน้าบ้างเห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้า เอา นี่ก็กินโอ้ กินเก่ง อืม สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะนี่ว่างๆแล้วก็มาคุยกันใครกักตัวอยู่บ้าน work from home แต่อีกไม่นานเราอาจจะไม่ไม่ไม่มี work แล้วก็ไม่มี home ให้ work แล้วนะคะ อืม แม่ก็คิดว่าจะไปติดต่อวัดข้างบ้านนะคะอืมผูกปิ่นโตกับหลวงพ่อนะคะ นี่ดู ลำบากกันทุกคนเนาะ เออ แต่การมีสัตว์เลี้ยงก็ดีไปอย่างนะมันช่วยให้เราบอกว่าอืม เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนกับรีแลกซ์ไปได้บ้างเออดูเขาเพลินๆอะไรเงี้ยอืม นี่ อร่อยปะล่ะ นี่ก็เป็นเวลาขนมก็ให้ขนมโคกินอืมขายของก็ไม่รู้จะขายอะไรนะคะ แต่น้ำมันกุหลาบน้ำมันมะกอกยังมีนะตัวเอง นี่น้ำมันมะกอกตุรกีน้ำมันกุหลาบตุรกีนะจ๊ะ ว่าแล้วเราก็ขายของนิดนึงดีกว่าเนาะ อืมอุ๊ยของหล่น หยิบง่ายมาก นี่นะจ๊ะน้ำมันกุหลาบตุรกีนะจ๊ะ ผิวหน้าเรียบตึงรูขุมขนกระชับคือขายของมัน ขายแบบว่าอีเออบ้าบอมากก็คือของก็ดีจริงๆก็ไม่พูดเยอะนะจ๊ะเจอตัวจริงหน้าไม่ใสก็เดินมาตบหน้าได้เลยนะคะนี่ขวดละหกร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบนะคะแล้วก็เรามีแถมฟรีมาร์กหน้าด้วย ทาดา นี่ อ่านอกจากนั้นก็น้ำมันมะกอกนะคะช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนั่นเองอืม ขายง่ายไหมขายของเสร็จแล้ว ส่วนอาการนี่รู้สึกจะเหลืออยู่แค่ขวดสองขวดจะหมดแล้วนะจ๊ะ เออก็เลยไม่ present อืมใครอยากได้ก็ inbox เข้ามานะจ๊ะเออโควิดมายังไงหน้าเราก็ต้องใสตลอดนะจ๊ะ ใช่ไหมโค เออ ในของหัวใจโคหน่อยจุ๊บแม่มั่ง อืมจุ๊บแม่โชว์หน่อย เนี่ยแล้วก็โซฟาฉันก็เลอะอีกแล้ว อืม อ่าไปละไปละอืมอะโคมานี่เรา ให้แม่พูดคนเดียว มามามา ของเขาดีจริงๆใช่ดีมากด้วย นี่เรามาดูไอโค ไอโค come on baby วันนี้เร็วเร็ว เร็วแต่งตัวสวยๆวันนี้มาเออโชว์หน่อยอืม นะ หนูสวยไหมคะเออกินเสร็จแล้วอารมณ์ดียัง โคสวยไหมอะคะ ฮะ โคสวยเปล่า <laughs> ไอโคสวยไหม ที่แม่ก็ไม่ได้ไปเดินอ้าเธอทำโซฟาฉันเลอะ ฉันอุตส่าห์ซักแล้วนะเนี่ย เออเช็ดเอาก็ได้อันนี้คือหนึ่งในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะคะคุณก็ต้องยอมรับเลยแหละว่า อาจจะมีทรัพย์สินเสียหายรกอะไรไปบ้างอืมเลอะเทอะอะไรเงี้ยทำความสะอาดเอานะคะต้องขยันหน่อย อืม โคอ้วนเพราะโควิดเอออาจจะจริงเนาะใช่ไหม อืม นี่ก็กินเป็นตัวชะมดอยู่นั่นแหละฮะ โค้ยยืนหน่อยนี้ยืนหล่อๆเออยืนสวยๆหน่อยพอแล้วแม่ว่ากินพอแล้วเนี่ย โอ้แม่เก็บมาร์กหน้าก่อน เดี๋ยวว่างๆมาร์กหน้าดีกว่า อืม มาเร็ว ยืนหน่อยเอาออกออกก่อนเอาออกก่อนแผ่นรองขนม สกปรกอ่ะอืม แอคโค ยังไม่ได้กลับไปหาแม่มีนค่ะแอคโคกลับไม่ได้เพราะว่าแม่มีนอยู่มหาชัยนะคะ เขาก็ปิดไปแล้วปิดจังหวัดอืม ส่วนอีแม่มีโครงการที่จะต้องขึ้นเหนือก็ไปไม่ได้นะจ๊ะ อืม นั่นแหละ ตอนนี้ทุกอย่างเบรก อืม ยืนหน่อย ยืนหน่อย เออนั่นแหละ ยืนหน่อย ยืนหน่อยเร็ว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 โชว์ชุดหน่อยโชว์กระโปรงหน่อยเร็วเร็วดิเร็วเร็วเดี๋ยวเขาให้หัวใจนะเดี๋ยวแฟนคลับให้หัวใจนะ เร็วโชว์ก่อน โชว์หัวใจเอ้ยไม่ใช่โชว์กระโปรงก่อนเร็วเร็วสิ เร็วโชว์กระโปรงก่อนโชว์กระโปรงสวยๆหน่อย อือ เร็วยืนก่อนยืนก่อน โหลีลามันเยอะจริงๆเลย no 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 ไม่ลงไม่ลงไม่ต้องลงมาหาแผ่นขนม เพราะเด็กแม่จะไปทิ้งขยะแล้ว อืม เร็วข้อหัวใจมาเต็มเลยเนี่ย แล้วยืนนั่นเออนั่นแหละเออ โอ้อันนี้มันไม่ค่อยได้เรื่องเพราะมันหากินแต่ขนมเลย อืม เอ็ก โอ ไหม เอ็ก โอ ค่ะ เอ็ก โอ อืมแต่ว่าไม่ได้ เอ็ก โอ ตลอด ก็เวลาอีแม่เดินออกมาจากห้องนอนอะไรเงี้ยอืม <laughs> มาเร็วยืนนอนยืนก่อนยืนยืนยืนขอดูชุดหน่อยชุดสวยๆนะวันนี้ใส่กระโปรงเร็ว เร็ว ใส่กระโปรงยังไงอ่ะยืนหน่อย อืมดู อืม ให้เข้ามา เอา หาเศษขนมกินอยู่นั่นน่ะ โอ้เขาให้หัวใจแล้วเนี่ยเข้ามา ยืนอึ๊บอึ๊บ เร็วเร็ว ไหนสวยๆอ่ะสวยๆก่อน อืม เร็ว ไม่ต้องมาลงมาหาขนม เร็วๆโอ้โอ้ ดู ดื้อนะดื้อวันนี้ดื้อนะ พอกินขนมเสร็จแล้วนี่ใช่ไหม ฮะ อืม นี่ด้วยความว่างของอีแม่จะอีแม่จะให้ดูกิจกรรม ว่าแม่ทำอะไรอีแม่สั่งจิ๊กซอว์มาต่อนะคะ นี่ก็เป็นจิ๊กซอว์แบบว่าพันชิ้น นี่ รูปโลกต่อเสร็จไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้ นี่ เห็นปะ ว่างขนาดไหนต่อจิ๊กซอว์นี่ต่อมาสองวันละสองสามวันละ อืม นี่ อะออกมาเลย มะขามมะขามนอนแล้วเหรอ ฮะ นั่นแล้วแอคโคก็รู้ด้วยนะคะว่าอีแม่เก็บขนมไว้ที่ไหน อย่าโวยวาย เธออย่าโวยวายแอคโค ทำหางฟูด้วย อืม อืม ไปเลยโน้โวยวายเหรอโวยวายเหรอฮะ ทำมันโวยวายเหรอ พอแล้วขนมน่ะกินอะไรเยอะแยะ วันนี้มันมีแมงเม่าอ่ะไอตัวเนี้ยเขาเรียกแมงเม่า ขาม นอนแล้วเหรอ ฮะ อ๋อเขานอนแล้ว มะขามเอ้ย อ้าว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 แอคโค โอ้ทำไมกล้องเบลอ ไปเลย อะซอง มานี่ อืม แอคโคเริ่มวุ่นวายแล้ว อืม ส่วนมะขามเขานอนแล้วนะคะ ไม่ยอมออกมาขาม ขาม นอนแล้วเหรอ อ๋อนอนแล้วมีผ้าห่มด้วย เออมะขามนอนแล้วค่ะ ขาม ขามเอ้ย ฮัลโหลอีกรอบดิ นอนแล้วเหรออ๋อนอนแล้วจ้า อืมไป ทีนี้ก็คือถึงคิวตาไอโคเข้ากรงค่ะมาค่ะ อย่าโวยวายค่ะ โวยวายสิ่งใดอืม อืม ไปเสียงดังไม่ได้อยู่คอนโดนะ แงบด้วยเหรอแงบจะโดนตีจะโดนตี โดนตีเนี่ย <laughs> ไป บายบายก่อนเร็วมารักกันออกสื่อก่อนเร็วเร็วเร็วหอมแม่หน่อยหอมแม่หน่อยจุ๊บ เมื่อกี้ตีกันอันนี้รักกันละเร็วๆจุ๊บแม่ก่อนเร็วเราจะไปแล้วจุ๊บอืม ไปแล้วนะคะบ๊ายบายโหจุ๊บแม่โชว์อ้าว อ้าว เท่านั้นแหละ เราจุ๊บแม่โชว์แล้วนอนเลย คืออะไร แล้วไม่นอนเบาะดีๆอ่ะโคฮะ เออไปเข้าไปนอนเบาะแล้วจุ๊บแม่อีกที บ๊ายบาย